สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้ไปดูการเปิดงานที่หลาย ๆ คนเห็นแล้วว่า เอ๊ะ มีควันมาเนี่ยมันใช่ไหม ใช่หรือเปล่าไปกันที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ เทศบาลเมืองลำสามแก้วจัดโครงการตลาดนัดชุมชนก็มีชาวบ้านเนี่ยมาขายของกันค่ะไฮไลท์ในช่วงนี้ก็คือการกล่าวรายงานกันเสร็จเนี่ยก็มีการเปิดงาน งานนี้ทุกคนสังเกตเห็นควันค่ะที่ใช้เปิดงานอุ้ยดูแปลกๆไม่ใช่ควันเปิดงานแบบทั่วไปแต่ดูคุ้นตาจังเลยที่แท้เนี่ยมาจากถังดับเพลิงควันก็เลยออกมาดูแปลกตาหน่อยแบบนี้ มาต่อกันที่งานนี้นะคะเมื่อน้องจะแข่งขันประลองความเร็วรถจักรยานยนต์ในกีฬาสีสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นแตกต่างกันนิดหน่อยเอง รุ่นนี้นะคะขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกแถมประหยัดน้ำมันอีกต่างหากค่ะและสะเก็ดข่าวส่งท้ายไปดูความสนุกในการปลูกต้นไม้ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่เขาพระยาเดินธงอำเภอพัฒนานิคมก็มีกิจกรรมยิงเมล็ดพันธุ์กล้าไม้ก็มีคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะเลยดูผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็สนุกกับการยิงแบบนี้นะส่วนพี่คนนี้ค้อนนอนยิงท่ายากหนังสติ๊กอันใหญ่ก็มีให้ใช้และงานนี้ค่ะท่านประธานก็อยากจะลองยิงอันใหญ่บ้างจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
นับ1 2 3 7 3 7
โอ้โหเต็มๆเลยค่ะท่าน ดีนะคะท่านประธานแค่ลองยิงครั้งแรกก็เลยยังไม่แรงแต่ว่าคุณลุงขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะแล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ